ถ่ายรูปก่อน
สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับผม
กดหนึ่ง
น้องมาฮอดแล้วครับ
ถึงว่าอีลายืนหนึ่งไม่ต้องคอมเมนต์ กดหนึ่งมาครับกดหนึ่งมารัวๆเลยครับ กดหนึ่งมันเยอะๆครับกดหนึ่งมันหลายๆครับพี่น้องครับ นั่นละ แสดงให้เห็นว่ายืนหนึ่งของจริงของแท้ บ่ต้องคอมเมนต์ครับบ่ต้องคอมเมนต์ ไม่ต้องคอมเมนต์ครับ เรารักอุ๋งอิ๋งเราไม่ต้องคอมเมนต์
บรรยากาศข้างหลังครับพี่น้อง
กด11มาอย่างเดียว กด11มาอย่างเดียวนั่นละนั่นละ
FC มาถ่ายน้องเต็มเลยครับ
ไม่ต้อง คิดมากครับกดหนึ่งอย่างเดียวครับ กดหนึ่งอย่างเดียว
เด็กมาไล่ถุงของแท้เลย มาไล่ของแท้ด้วย นี่ใส่กรอบมายังหนึ่งเลย
ของที่ระลึก
อันนี้ให้ครูหมอน เอาอันนี้อายุเกิน30 ปีแล้ว
ของแท้
อันนี้อายุเกิน30
ของที่ระลึก
มีหรือยังไม่รู้ ไหนธนดลธนดล เดี๋ยวให้ด้วย ธนดลเลือกเอา เลือกเอา
อะไรก็ได้ครับ
ได้ของดี รุ่นใดเนี่ย
ครับ ให้น้อง
เขามาเลยค่ะอีหลา
เอ้ยล่ะ
เอ้ยน้ำเอ้ยน้ำ
เอ้
มาได้กระสังครับ ให้พ่อด้วย
<laughs> ได้พ่อด้วย
อันนี้เป็นบัตรธนาคาร ยังไม่เป็นธนบัตร อันนี้เป็น
บอก แม่นบ่ เอาคือว่าสั่นพัฒนาการ
มันยังไม่เป็นคำว่าธนบัตร
ว่า
เก่า คือมันเก็บตั้งแต่มันเก็บแบบ
เรียบเลยดีครับนี่ฮะใส่สมุด
ประเด็นคือเข้าอ่ะไม่ใส่ซอแบบ
เคลือบไป
ไม่ ถ้าเคลือบคือมันเสียหาย ใช่เราต้องหาแบงค์ เข้ามาได้เลยนะคะ มา
<laughs>
กรอบหน้าแม่ เดี๋ยวก็แม่ไป
โอ้หอนใครจะวะ
กล้องนี้นะจ๊ะ ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวพี่บอลถ่ายให้ค่ะพี่บอล พี่โอ๊ค
ยิ้มยิ้มยิ้ม
น้องเขาไปแล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ วิ่งมาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอเค
เออ เอา คือเจะของแต่รุ่น มันยอดสิ อ่า
เรียบร้อยจ้ะ พ่อไปเอาลูกมันเลย
พ่อขอได้ป่ะ พ่อซะ
ไอ้พ่อได้เร็ว
เออต่างเนาะอันเป็น การ์ตูน
พี่สัก
พอแล้วตื่นเต้นแล้วมึงแล้วสั่น
เป็นงาน คนในลูก
เออ
ขาวขาว
เอามาผมถ่ายแม่ผมให้ แม่ถ่ายรูปกับพี่มอน
โอ้ยตกใจเลย
อีกรูปหนึ่งครับ โอเคแม่ ครับ โอ้ โอ้ยืนหนึ่งไหม ยืนหนึ่งคือเขาใกล้ชิดแท้ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี ไปแล้วครับ อ่ะพี่น้องเขาไปหาน้ำหาเต็นท์ห้องก่อนครับวันนี้ เต็นท์ทั้งไหนวะ โอ้ พอ สวัสดีครับ อ้าวน้องปลาตัวนี้ ว่าเปิดไฟนั่นล่ะ
ไม่เสีย
ไอ้ว่าผู้ใดเอาเสียมาผ่านไว้อยู่กองไม่หันไหม <laughs> ผู้ใดเอาเสียสีสมมาผ่านไว้อยู่กอง โอ้ย
ไปปลุกอ้ายเจ้าด้วยนะ
ยืดใส่
ขางเม่นนั่น
แล้วไปยัง
ท่านเตือนอยู่
พละตลกพละเอ็นพละ
โอ้ย
ไปปลุกเอาตัว
ปลุกแล้ว
ว่าไผอะ
บ้า อ้ายข่อยด้วย
เป็นอะไร <laughs> รายการดังครับ นี่คือเสียงบ่นจากคนชมหมอลำ เดี๋ยวหาหมองเต้นหมองอยู่หมองซ่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวบรรยากาศ เครื่องหานเวทีครับ อ่ะเดี๋ยวห้องเขาเต้นกันก่อนเต้นห้องใช่ละนี่ดิ ครับพี่น้องครับ โอ้ยเปิดไฟกัน คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ